สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับ GT-Racing Channel นะครับ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวจะพามาพบกับรถบ้านเนาะเป็นรถบ้านอีกคันนึงอ่ะก็คือ Altis เป็นรถแบบแท็กซี่นี่แหละแต่ว่าคันนี้มีความพิเศษก็คือเจ้าของรถเนี่ยวางเครื่องใหม่
เออ อืม
แล้วก็ปรับแต่งแบบสภาพภายนอกสวยเลยแหละ สวยเนี้ยบเลย
อ่า
หรูหรามีระดับเลยคันนี้ผมว่าแล้วก็แรง
แรงด้วยที่
ใช่
Okay.
สำคัญ
ใช่ใช่คือหลุดภาพคำว่าแท็กซี่ไปไกลเลยอะ
ใช่ครับ
รายละเอียดนี่เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลย
ไป
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ แนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อท็อปนะครับผมชื่อจริงชื่อนัทสันธนทรนวรวัฒน์ครับผม
ฮะ อ๋อ
สังกัดแก๊งอะไรตอนนี้
อยู่แก๊งฮารุกะครับผม
แก๊งดังย่านเมืองบางบัวทองนะครับก็วันนี้ท็อปเป็นเจ้าของรถ Altis ที่ผมพูดเนาะก็จริงๆผมเห็นคันนี้มานานแล้วแหละแล้วก็ตั้งใจจะจับมารีวิวนานแล้ววันนี้มีโอกาสก็เลยมารีวิวรถท็อปหน่อย
ครับผม
คันนี้เนี่ยคอนเซ็ปต์ท็อปตั้งใจจะ ทำรถ Altis ให้มันออกมาเป็นแบบไหนครับ
เป็นรถเน้นใช้งานนะครับ
เน้นใช้งาน
ขับสนุกสนุก
Okay.
ใช่เหรอ
กี่ม้าครับเน้นใช้งาน
400ครับผม
โอ้โห
เน้นใช้งานเขาแล้วก็แบบ
ใช้งานบนด่วน
รูปลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยตั้งใจจะทำให้มันออกมาทรงไหนนะ
จริงๆใจอยากได้ไป feel circuit
อ๋อ
อ่า
แล้วตัวท็อปเองก็ขับรถ circuit อยู่แล้วด้วยปะ
มีขับบ้างครับผม ขับสนุกสนุก
แต่ว่าผมดูสภาพเนี่ยไม่ค่อยเหมือนรถ circuit นะเพราะว่าแบบแต่งทรงเนี้ยบอะถ้าแบบ circuit ที่ผมเคยเห็นนะก็ได้แบบว่าดิบๆหน่อย
อ่า
อ่า
ตัดกันชนเจาะนู่นเจาะนี่สติกเกอร์เต็มลำอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมดูคันนี้คือแบบ
ใช่ ใช่ครับ
เรียบร้อยอ่ะรอหรูรอหรู
ใช่ใช่ ใช่ใช่
Okay.
เอาเดี๋ยวดูพร้อมกันเลยแล้วกันเนาะพวกภายนอกอะไรเงี้ย
สี
ภายนอกอันนี้ Altis รุ่นปีอะไรนะครับท็อป
05 05
มานานโอเคก็ประมาณนั้น
น่าจะ 05
ตัวแรกโฉมแรก 05
เป็น Altis โฉมแรกเนาะเดี๋ยวเล่า part ภายนอกหน่อยของเดิมเนี่ยแล้วก็มีท็อปไปเปลี่ยนอะไรมาบ้างครับ
ภายนอกเนี่ยจะเป็นข้างหน้าจะเป็นกันชนหน้าเลวินครับผม
เนี่ยเหรอ
ครับผม
ชิ้นเนี้ยนะกันชนหน้าเป็นของเลวิน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ครับก็ชิ้นนี้เป็นชื่อ part ของเลวินแต่ว่ามันเป็นของ
ครับผม
Altis ใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
เป็นของ Altis
มันมีตรงรุ่นของ Altis
แต่ชื่อเลวินเฉย
คือรุ่นเลวิน
ใช่ครับ
ๆและกระจังนี่
กระจังเป็นกระจัง TRD ครับ
TRD
พิมพ์นิยมตรงรุ่นนะครับผม
ใช่ใช่ ร้านนี้ที่ผมเห็นมาใหม่เลยนะ อันนี้เพิ่งทำมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฝากระโปรงนี่
กู
สกูปนี่แรงบันดาลใจมาจากอิมเพซ่าพี่
อ๋อ
อ่า
ก็ของเขาเป็นแบบว่าอินเตอร์ด้านบนใช่ไหม
ใช่
ของเรามีอินเตอร์ด้านบนได้ไหม
ไม่ไอติอินเตอร์ล่างเลย
อ้าว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูกันแต่อันนี้คือหล่อขึ้นใหม่เลยใช่ไหม
<laughs> ตามกระแสเฉย หล่อขึ้นใหม่ครับสร้างขึ้นมาใหม่
นี่ ลองดูนะครับ ก็คือมันเป็นชิ้นเดียวกับฝากระโปรงเลยนะ
อืม
ไม่ใช่มาเย็บติดตอนหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเลยว่ามันหล่อเป็นชิ้นเดียวกันเลย
อืม
เอาของเดิมไปหล่อใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่ ฝาเป็นฝาเหล็กเดิมหล่อเลย
จริงๆเป็นฝาเดิมแหละ เป็นฝาติดเดิมแล้วก็หล่อขึ้นมา
ใช่หล่อขึ้นมา
ก็สวยดีนะผมว่าสวยดี โอเค แล้วก็ด้านข้าง อันนี้ของเดิมเป็นแบบนี้นะครับ
โป่งจะว่าเป็นโป่งสร้างครับก็สร้างขึ้นมาเองเหมือนกัน
ก็ใช้ชิ้นเดิม
ใช้ชิ้นเดิมครับมาดึงออกมาตัดออกมาแล้วก็ดึง
ดึงออกมา เนี่ยนะครับ คือเราเคยเห็น Altis ช่องเราอาจจะเป็นโป่งเย็บเคยมีแล้วนี่แต่คันนี้เนี่ยจะเป็นโป่งดึง
อ่า โป่งดึงนะครับโป่งดึง
ใช่ใช่เขาเรียกโป่งดึง
เก็ตมีลิ้นอ่ะลิ้น
ลิ้นเหรอ
เออลิ้นป่ะอันนี้คือลิ้นป่ะหรือว่า
ไม่ใช่ลิ้นครับพี่เป็น
เป็นชิ้น
กันชนเลยเหรอชิ้น
ชิ้นเดียวกันเลย
เดียวกัน
ชิ้นเดียว
เดียวกัน
ก็คือ
กับกันชนหน้าเลยครับ
อ่า
นี่ชิ้นเดียวกัน
เป็นงานทั้งกันชนเลย
เห็นตอนแรกนึกว่าลิ้นนะครับ
ก็มีเจาะ air duct ที่เห็นหน่อย รถ Circuit นะ
อ่า
รถ Circuit นี่
อย่าได้ลุยน้ำนะครับผม
พังแน่นอนครับผม
มาดูล้อหน่อยครับ ดูล้อหน่อย
ล้อเป็นล้อ T37 ครับผมก้านตรง ขอบ17ส่วนเบรกนี่จะเป็นเบรกของ Skyline R33
อ่า พิมพ์นิยมนะ
สวยต้องแปลงไหมท็อป
แปลงครับเพราะเดิมๆมันจะเป็น4รูร้อยผมต้องแปลงดุมใหม่เป็น504
อ๋อแปลงตั้งแต่ล้อเลยใช่ไหม
จะไปเอา แปลงแต่ดุมล้อข้างในเลยครับ เพราะว่าดุมเดิมมันเป็น4รูร้อย แปลงเป็น504
เนี่ยนะครับ ก็ที่เราเห็นเนี่ยห้ารูทำไมถึงใช้เป็น5รูอะท็อปตั้งใจจะเอาไปใส่
เพราะว่าล้อมันหาง่ายกว่าครับ
อ๋
ล้อแท้มันหาง่ายกว่า
อ๋อเหรอ
อ
อ๋อนี่เป็นล้อแท้
เลยเปลี่ยนเป็น 504ใช่ครับ
นี่นะครับ เป็นล้อแท้นะครับ แล้วเบรกอะครับ เบรกต้องแปลงไหม
ต้องเบรกต้องแปลงเหมือนกันครับ
แปลงคอม้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แปลงใหม่หมดเลยครับ
โอเค นะครับ แล้วก็จานก็เป็นซอร่องเนาะ
อ่า
ใช่ครับ
โอเค
โชคอะไรวะเนี่ย
โชว์เป็น Tein Super Strut ครับ
Tein เหรอ
ใช่ครับ Tein ครับ
แทบมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย มันเหลือพื้นที่ให้เรานิ้วเดียวเองครับ
เออกูเห็นนิดนึง แต่ว่ารู้เลยว่าไม่เขียวอ่ะ
ยางเป็นของอะไรดูยางหน่อย
ยางเป็น R1R ครับผมโตโย
อ่าพิมพ์นิยมนะครับผม R1R นะครับ
ไม่ใช่ล้อ17นี่แบบวิ่งแล้วรู้สึกอืดบ้างไหมครับ
เฉยๆนะครับ
เฉยๆนะครับ
ส่วนตัวผมมองว่าเฉยๆเพราะว่าบ้านมีแต่รถล้อใหญ่
อ๋อโอเค
ใช่
โอเค ก็ด้านข้างอันนี้ไม่ได้ทำอะไรเนาะ นี่นะครับ นี่ฉายาเขานะครับ ท็อปจิ้มระเบิด
อ่า
พังไปหลายเครื่องแล้วครับ
ตีระเบิดก็คือว่าเหยียบแล้วพัง
ใช่ เครื่องระเบิดใช่ไหม
พังไป เครื่องระเบิดไปหลายเครื่อง
ถ้าผ่านเขาไปได้นี่ถือว่าทนมากนะเครื่องตัวไหนถ้าผ่านเขาไปได้
อ่า
โอเค อ๋อ นี่ อันนี้ทำที่สีทอนเนาะทอนตก ล้อหลังนี่สเปคเหมือนล้อหน้าไหมท็อป
สเปคเดียวกันเลยครับ แต่ข้างหลังผมจะใส่เป็นอะแดปเตอร์ รองออกมา
อ๋อเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
นี่
นี่ไงเห็นแล้ว
ลองออกมาเพื่อจะให้มันพ้นซุ้มที่เราดึงโป่งนี่แหละ
ให้มันพอดีใช่ครับผม
เนี่ยถ้าเราดูหลังจริงๆอ่ะ ไอฝั่งหลังเขาก็ดึงโป่งออกมาเหมือนกันชิ้นเนี้ย
อ่า
เนี่ยนะครับชิ้นนี้เขาดึงโป่งมาเหมือนกันเขาก็เลยต้องทำอะแดปเตอร์ให้ล้อมันออกมาพอดีกันนะครับ
นี่ไงอะแดปเตอร์
ข้างหลังนี่ก็เป็นของ Skyline เหมือนกันนะครับ
เป็น R32 ครับหลังเป็น R32
นี่ครับ
เบรก R32 สอง pot หลังอ่ะ
ใช่
ใช่ครับผม
อ่าโอเค
โอเคโช้คก็ Tein เหมือนข้างหน้าเนาะโอเค
เทเยเหมือนกันครับผม
นี่มาดูปีกหลังหน่อย ปีกหลังนี่เป็นของอะไรครับ
ปีกเป็นของ Sard ครับผม Sard Racing
อ๋อโอเค มันเป็นตรงรุ่นของ Altis ไหม
ไม่ครับพี่มาสั่งเป็นปีกเหมือนปีกแต่ง GT พวกนี้ครับไปซื้อมือสองญี่ปุ่นมา
อ๋อ อ๋อ
ใช่
แต่ว่าก็เย็บ Altis พอดีเลยนะครับก็
ใช่ครับ ผมกะให้มันพอดีกับโป่งพอดี
ชิ้นมันเป็นคาร์บอนป่ะ
ใช่ครับคาร์บอนครับ
เนี่ยครับชิ้นมันเป็นคาร์บอนนะแล้วก็มีไอเนี้ยมาเย็บข้างๆอีกอันหนึ่ง
อ่า
เป็นสองชิ้น โอเค ก็กี่นิ้วเนี่ยครับโอ้โหบับเลย
ขนาด3 นิ้ว
เพิ่มเลยครับ รองรับกลับมาเยอะนะ
ใช่ใช่คันนี้มาเยอะมาก กันชนหลังนี่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับ standard
ไอ้สีนี้เขาเรียกสีอะไรอะครับ
ส่วนตัวสีน้ำตาลมันเป็นน้ำตาลเข้มอะครับ
เดี๋ยวนะท่อเป็นกากิโมโต้ป่ะ
เป็นคาคี
ใช่ไหม
อากิโม
ใช่
คากิโมโต้
โตะ อ๋อ
ยุ่นครับยุ่นแท้ยุ่นแท้
โอเคเนี่ยแล้วก็เรามองเห็นรถเนี่ยลองมองหน่อยจริงๆอ่ะ จะดำมันก็ไม่ดำนะจะน้ำตาลมันก็ไม่น้ำตาลใช่ไหม
ใช่
ใช่มองคืนจะเหมือนดำซะมากกว่า
สีนี้คือทำยังไงอะท็อป
จริงๆเริ่มแรกเนี่ยชอบเป็นสีรถเบนซ์เป็นสีน้ำตาลของรถเบนซ์
อืม
แต่ด้วยความที่ว่ากลัวเบื่อมันสว่างไปก็เลยไปใส่ผสมสีดำเพิ่มเข้าไป
สมเองเหรอ
ผสมเองครับ
คือมันก็จะแบบดำก็ไม่ดำน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลนะแต่ผมว่าแบบ
ใช่ครับ
สีมันก็ดูแบบดูหรูอ่ะ ดูหรูดูผู้ใหญ่ดีอะไรอย่างนี้ โอเค ก็ประมาณนี้นะภายนอกเดี๋ยวเราดูห้องเครื่องหน่อยละกันครับ
ได้ครับผม
ของรถบ้าน400ม้านะครับ
เรามีไม้ค้ำด้วยนะอันนี้นะ
อ่ะดูสภาพห้องเครื่องก่อนเลยครับผมก็
อ่านี่ครับ
เล่าในภาพรวมก่อนคันนี้เนี่ยจูนแล้วนะครับอยู่ที่400ม้าไอ้เครื่องที่เราเห็นอันนี้เป็นรหัสอะไรครับ
เป็นเครื่อง 3S Turbo ครับผม
3S Turbo
ใช่ครับ
วางที่อู่พิธรเนาะ
ใช่ครับผม
โดยปกติเนี่ย 3S Turbo ก็จะเป็นอินเตอร์บนใช่ไหม
อืม
ใช่ครับใช่ครับเป็นอินเตอร์บน
ทีนี้พอวางพิธรก็เหมือนเดิม
แปลงเป็นอินเตอร์ล่าง
เอามาทำอินเตอร์หน้า
ใช่ครับผม
ตอนนี้คันนี้ก็ทำมาแล้วนะครับเป็นอยู่อินเตอร์หน้าแล้วแต่ผมหาไม่เจอ อ๋อนี่อินเตอร์คูลเลอร์อยู่ข้างหน้า
ใช่เป็นอินเตอร์ของ ARC
นี่
อ่าครับโอเค
แล้วก็สเต็ปเครื่องได้มีแกะไหมครับคันนี้
มีแกะไปแล้วพังไปแล้วรอบหนึ่งครับผม พังไปแล้วรอบหนึ่งครับผม
<laughs> ก็คือจริงๆอ่ะ 3S ของเดิมเนี่ย มันก็เป็นรถแบบว่าไส้ Turbo อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
เนี่ยครับท็อปตีนระเบิดนะครับ คือรถที่มันรองรับ Turbo อยู่แล้วเขายังเอาไปขับพังนะครับ
เหนียวอยู่แล้วนะเหนียวอยู่แล้ว
ใช่ใช่ แล้วสุดท้ายก็ทำไส้ใหม่
ทำไส้ใหม่ครับ
ทำก้านใหม่ พวกลูกก้านนี่เป็นของอะไรครับ
ลูกเป็นลูกแอลิสครับผมก้าน BC
อ๋อ อืม
ส่วนแคมก็เป็นแคม HK ยกทีเดียวเลย
โอเค
Turbo เป็น Turbo เดิมป่ะไม่เดิม
โบเป็น 0620G ครับผม
อ่า
นี่ครับเทอร์โบ
เกรดดี้
คือ อยู่ในขนาดที่กลางไปใหญ่แล้วนะ Turbo 06
T06
ก็หลังติดเบาะครับ ถ้าแบบโบลูกขนาดนี้นะ
อ่า
โอเค แล้วก็นี่มีพวก regulate ที่เราเห็นใช่ไหม
ใช่ครับเป็น regulate Aero
เป็นของ Aeromotive
ใช่ครับ
แล้วก็นี่
เป็นบอฟเกต
บล็อก
blow off ของ
ดี้
GReddy นะครับ โอเค
สวยงาม
wastegate อยู่ไหนเอ่ย
wastegate อยู่นี่เป็น wastegate กระป๋องครับ
อ๋อ wastegate กระป๋อง
อ่าเนี่ยครับ
ใช่ แล้วซึ่งก็เป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นของ GReddy เหมือนกัน
อ่าฮะอ่าฮะ โอเค ก็ที่จูนจบอยู่ 400 ม้า ตอนนี้ใช้กล่องอะไรครับ
เป็นกล่อง Link ครับ Link Storm 2
อ๋อ โอเค เป็น stand ไหม
เป็น stand ครับ
standalone ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เมื่อกี้มีคำหน้าหน่อยหนึ่งก็เป็นของต้าเลซิ่งนะ นี่ครับ รถแรง
ค้ำจะเป็นอันต้าทั้งคันเลยพี่ในซุ้มล้อก็ใช่
อ่า
อ๋อ มีค้ำตรงซุ้มด้วยเหรอ
ซุ้มล้อแล้วก็มีข้างหลัง
โอเคห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราดูภายในหน่อยแล้วกัน
อ่า
นี่ roll bar เต็มลำนะครับคันนี้ คือท็อปตั้งใจมาแบบว่าสไตล์ circuit ไง บอกเป็นของอะไรเอ่ย
เบาะเป็นบายครับแต่จำชื่อรุ่นไม่ได้ผมเพราะซื้อมานานมากแล้ว
วิธีเข้านะ คุณดูวิธีเข้าของรถที่มี roll bar ต้องยกเข้าไปก่อนครับ เอาตูดนั่ง
แน่น
เฮ้ยแต่ว่าบอกคุณกระชับตัวมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
นั่งแล้วแบบ
แต่ฝั่งนี้จะไม่กระชับ
ทับไหม เหรออ๋อ
ตรงนี้จะไม่มีปีกข้างข้างล่าง
เออเนี่ย อันนี้ปีกสูงเลย ของท็อปนั่งนี่แบบว่า
พอดีครับพอดีพอดีครับพอดีตัวเลยครับ
พอดีเหรอพอดีตัวเลยเหรอ แต่ว่าตัวพอดีผมเลยเพราะว่าผมนั่งนี่กระชับมากเลย โอเค เนี่ยครับ ที่เราเห็นเมื่อกี้นะก็เป็น roll bar ทั้งลำเลย
ใช่ครับ
นี่นะครับ ข้างหลัง
โรบาสั่งทำเองป่ะครับ
สั่งทำเองครับไม่ใช่ของญี่ปุ่น
อ่า
อ๋อ แต่เป็นแบบว่า roll bar ร้อยน็อตนะ คือเนี่ยเรามองเห็นก็ยังมีแบบรูน็อตอยู่ตามจุด
ใช่
ก็อย่างนี้ก็คือแบบผมว่า service ง่ายนะ เวลาทำอะไร
สวิตง่ายมันถอดง่ายกว่าครับ
โอเค เดี๋ยวดูภายใน มีอะไรบ้างครับ
ก็มีเป็นของ standard ก็เป็นพวงมาลัยเป็นพวก
นี่นะพวงมาลัยโม่
โมโม่ครับตัวดิติ้ง ก็มีพวก ZD อะไรทั่วไปปกติเลยพี่เป็น ZD กับ
เนี่ยก็พวก ZD แล้วก็มีข้างหลังนี่เป็น
เป็น Defi ตัววัด
วัดบูธ
บูทครับ
อ่าเฮ้ยนั่นมันเป็น
อ๋อ เออสวยดีว่ะ
ตัวดีวัน
A1 อันใหม่นี่หว่า
ใช่ครับเป็นตัว A1 ครับอันใหม่
อ่าตัวใหม่ตัวใหม่เลเซอร์เกตป่ะ
ตัวใหม่สุดเหรอ
ใช่ครับ
อ่านี่ไงที่พี่จะให้พี่หมอไปติดอ่ะ
เหรอ
ตัวนี้เลยเนี่ยสวยสวยสวย
ลอง switch on ดูก็ได้พี่
อืม อ๋อเดี๋ยว
switch on ดูก็ได้
ปั๊บ
แย่เค
โอเค
โคตรงาม
ตอนนี้อยู่ boost เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ถ้า low boost จะอยู่บาร์2ครับส่วน high อยู่บาร์5
บาร์สอง ไอ้ที่400ม้านี่คือบาร์5 ใช่ไหมอ๋อ
บาร์ 5แต่มันยังแกว่งอยู่ยังไม่นิ่งเท่าไหร่
โอเคแล้วอันนี้ก็เป็นปรับ boost ไฟฟ้านะครับที่ใช้ตัวคุม boost อยู่บาร์5นะตอนนี้ หน้าปัดของเดิมเลยใช่ไหมหน้าปัด
หน้าปัดเดิมครับ
240นะครับหน้าปัดเดิม จมแน่นอน โอเคพวกคอนโซลกลางนี่มีอะไรเปลี่ยนไหม
เหมือนเดิมเป็นพวกเซ็ตเครื่องเสียงเก่าๆเดิมๆปกติเดิมทั้งหมดเลยพี่
โอเคโอเคก็คอนโซลเดิมของกลางเนาะ
ใช่ครับผมเดิมส่วนมากเดิมทั้งคันเลยข้างหลัง
แล้วก็ นี่อันนี้รื้อออกเพราะว่าเกะกะนะครับ
หรือออก วางกล่องแทนครับ
ไหนครับดูกล่องครับนี่ครับเทพครับ
Link Atom
กล่องเทพกล่องเทพ
เอาออกก็ไม่ได้ไหนพี่เปิดไม่ได้มันติด roll bar
<laughs> อ๋อเข้าใจแล้วที่รื้อออกเพราะติด roll bar มากกว่าฮะ
ติด roll bar มันดึงออกไม่ได้ถอดไปเลย
เออเพราะว่า
อืม
บางคันอะเคยเห็นเขาก็เสียบลงไปในคอนโซลเลยใช่ไหมแต่คันนี้หลบไม่พ้น
ใช่ อันนี้หลบไม่พ้นพี่
ขึ้นเองใช่ไหมล่ะ
ขึ้นเอง
ไอ้ที่รื้อออกเนี่ยเพราะติด roll bar ไอ้ชิ้นเนี้ย
อ่า
สุดท้ายไม่รื้อ roll bar รื้อเบาะไอ้รื้อไอ้นี่แทนแล้วกัน
หรือลิ้นชักแทนพี่
อ่า
เออโอเคแล้วก็หัวเกียร์เป็นของ นี่นะครับหัวเกียร์ตุ้งตุ้งตุ้ง
เป็นของดิฟเห็นไหมที่ทอนเขาใส่แถมมาให้
พี่จองใส่ให้เหรอเนี่ยมันเขียนว่า
ใช่ครับ
diff เลย
ดริฟดริฟ
คันนี้ก็เป็นเกียร์3 เทอร์โบเหมือนกันใช่ไหม5เกียร์ใช่ไหม
ใช่ครับเป็น5เกียร์ครับเป็นเทอร์โบ
โอเคคลัตช์เป็นของอะไรครับ
คลัตช์เป็นของ OS ครับเป็นตัวรุ่น RST
ขอลองเหยียบหน่อยนะ
คลัตช์นิ่มมาก
OS ตรงรุ่นนะครับ
ครับ
โอ้โห นิ่มจริงอ่ะ นิ่มมากเลยท็อปเอ้ย อยู่3
เหรอนิ่มขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
นิ่มพี่แต่เป็นทองแดง2 แผ่นแต่นิ่ม
เดี๋ยวนี้เทรนเขาทำคลัตช์นิ่มกันหมดแล้วอะเกต
ใช่ดิแต่ว่าอ่ะราคา
40,000 กว่า 50,000
เออ <laughs> ก็ยอมแข็งดีกว่าพอฟังราคาแล้วเอาแข็งก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อยาก เดี๋ยวจะมีพีพิเศษปั๊มคลัตช์นิ่มนะครับเดี๋ยวผู้ชมรอชมนะครับเออ
เหรอคุณจะไปทำมาใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกูจะไปทำ
เออโอเคก็เนี่ยผมเหยียบมาหลายคันนะถ้าเป็นแบบคลัตช์ญี่ปุ่นใช่ไหม OS
ใช่
ถ้าเป็นคลัตช์ญี่ปุ่นของแท้เนี่ย400ม้านะคันนี้ผมเหยียบยังอยู่ระดับ3อ่ะซึ่งผมว่ามันก็ใช้งานง่ายกว่าของเราเยอะอ่ะ
ขับเข้ากรุงเทพง่ายไม่ปวดขา
อืม คันนี้มีทำปั๊มติ๊กมาไหมครับ
ทำมาครับเป็นวอลโว่
ครับ วอโบ
ตัว700
โอเคโอเคก็400ม้าเนาะมีขยับอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อยแล้วกันเดี๋ยวครับ
ได้ครับผม
โอ้โห สตาร์ทเลยสตาร์ทนุ่มแน่นเบิ้ลขอเบิ้ลเบาๆสองทีครับ เบาๆครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณท็อปอีกครั้งนะครับที่
ครับ
ให้เรารีวิว Altis 400 ม้านะ สวยงามทั้งภายนอกแล้วก็ภายในก็สวยนะบอกก็แบบว่าสวยงามทั้งหมดทั้งคันแหละ
ภายใน
ใครก็ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
Subscribe ด้วยนะครับผม
subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ก็แก๊งฮารุกะนะครับ
ได้ครับผม
มาดูรถของแก๊งคุณด้วยนะครับ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่วงพิเศษนะครับผม ก็ น้องท็อปใจดีนะครับ ให้เราทดสอบอัตราเร่ง 400 ม้านะครับ Altis 3S Turbo ครับผมจะวิ่งยังไงจะ warp ไหมเดี๋ยวเราลองรับชมกันได้นะ ครับก็ขอบคุณคุณท็อปมากนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ ใครชอบใจก็ Subscribe กดไลค์กดแชร์ได้นะครับผม ขอบคุณครับ